ไก่ น้องไก่ไปหมด น้องไก่กลัวคลิป <laughs> น้องไก่ไม่ยอมพูดเลยอะครับ น้องไก่อะ น้องไก่อะไม่อยากพูดเลยนะ นี่น้องไก่มาทางสระอีกแล้วนะ ชอบจริงกับทางสระเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวแล้วมา มา มา เออ เฮ้ย <laughs> นะครับ เมื่อกี้ลงคลิปไปแล้วนะครับ น้องไก่ 10 ตัว พาเที่ยวน้องไก่ 10 ตัว แต่น้องไก่เข้าคอกนะครับ <laughs> กุ๊กกุ๊ก ไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่เล็กน้อยเท่านั้น เฮ้ย ไก่ ฮ่า สู้รับโคกเลยลาว นี่ บังแมะ บังแมะขี้อยู่เนาะ ขออภัยนะครับ คำไหนไม่สุภาพนะครับ นี่นะครับ ไก่ไม่ฉลาดอีกแล้วนะ สู้ สู้ ซับกุลี เชิญได้ กุ๊กเตอร์ คอปเตอร์ คอปเตอร์เนี่ยครับ จับบับลุยนะครับ คลิปนี้น่าจะลงน้อยกว่าคลิปเมื่อกี้สักนิดนึงครับ เพราะคลิปเมื่อกี้นั้น ตุลี่ ไอ้ลี่ตาย <laughs> บังแมะ บังแมะ สู้ กูเลียนะครับ นะครับ นูคีม นูคีม นู เมื่อกี้น้องไก่ไปเที่ยวนะครับ แต่น้องไก่ไม่สนใจนะครับ ครับ ผมขออนุญาต วันนี้เพียงแค่เท่านี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูไก่สัก 10 วินาทีนะครับ ฮ่า พี่คอปเตอร์ชนไอ้ไม้ตะเหล็กตลับนะครับ ครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครเยอะกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ชอบกินนะกุ๊กไก่ <laughs> บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม